สวัสดีครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เนาะครับ มื้อนี้บรรยากาศแลงๆ ประมาณ10ซ้อนนะครับ
เดี๋ยวบอก นี่มีหยังแน่นะครับอ่ะนะครับ
ครับ 4T นะครับนี่ครับ 4T หนึ่ง สองซ้อนนะครับบัดนี้ตะกี้ใส่หนึ่งซ้อนนะครับแต่ข้าวตอนมันหน่อยๆเขาใส่หนึ่งซ้อนตอนนี้มันใหญ่แล้วเขาใส่ 4T สองซ้อนนะครับ 4T สองซ้อนนะครับ
ครับ
ต่ออะมิโนแบ็กหนึ่งฝานะครับนี่ครับนี่ครับหลายคนก็สิถามว่าฝามันอยู่ใสอะไร หลายคนก็สิถามว่าฝามันอยู่ใสนะครับนี่ครับ ฝามันอยู่นี่นะครับนี่ครับฝามันอยู่นี่นะครับแล้วก็มีหูนะครับนี่ครับมีหูนะครับนี่ บางครั้งเขาส่งให้ลูกค้านะครับมันก็หกนะครับมันหกลูกค้าว่ามันเสียนะครับบางครั้งก็ตีกลับนะครับจริงๆแล้วบ่ได้เสียนะครับมันอาจจะหกเล็กๆน้อยๆนะครับนี่มันอาจจะหกเล็กๆน้อยๆครับ
แต่ว่าคู่มือนี่เพิ่นเฮ็ดมาดีแล้วล่ะบ่หกบ่หกครับบ่
ครับนี่
มันเศร้าหกแล้วครับ
แต่ว่าก็เลยว่าเพิ่นเป็นจุลินทรีย์ชีวภาพนะครับสามารถว่าฉีดพ่นได้ไม่ยิ่งไม่ยากก็ฉีดพ่นได้นะครับนี่ครับ
ครับ ครับ นะครับนี่ก็เป็นสูตรระเบิดหัวนะครับผม
นี่ครับ ครับสูตรระเบิดหัวนี่คือว่า 4T สองซ้อนนะครับต่ออะมิโนแบ็กหนึ่งฝานะครับ
ครับ
ต่อน้ำ20 ลิตรนะครับนี่ครับต่อน้ำ
ใส่สีสำหรับมันอายุที่ประมาณ3เดือน4เดือน5เดือน
3 เดือนขึ้นไปนะครับ
แล้วก็6 เดือนนะครับพี่น้อง
3เดือนขึ้นไปนะครับหรือว่า4 เดือนขึ้นไปนะครับ
สามารถใส่ได้เลยเนาะ
ครับ
นะครับอ่ะ
แล้วก็การฉีดพ่นนะครับการฉีดพ่นนี่ก็เขาก็ให้ฉีดพ่นยามมื้อเช้านะครับ6 โมงเช้าก็ถึง 3-4 โมงเช้านะครับ แล้วก็ขัดเป็นรอบยามมื้อแลงนะครับก็ประมาณ4 โมงแลงถึง6 โมงแลงนะครับประมาณนี้นะครับการฉีดพ่นนะครับ
ครับ
นี่ครับตอนกลางวันผมก็บ่แนะนำนะครับ
อ่ะโอเคนะครับผมอาจจะนักกะฝากโปรโมชั่นสำหรับพี่น้องไว้นั่นกันแล้วกันครับสำหรับ
ครับ
ผู้ที่นะครับผมอยากจะได้ผู้ที่ไปทดลองใส่นะครับหรือว่าไปเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับผมก็จะมี
ครับ ครับ
4T นี่นะครับพี่น้องครับนี่ 4T นะครับแล้วก็มีอะมิโนแบ็กนะครับพี่น้องผู้ลางคนยังสงสัยอยู่ว่าอะมิโนแบ็กนี่คือหยังครับอะมิโนแบ็กนะฮะตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่สร้างแป้งเพิ่มน้ำหนักนะครับให้กับมันสำปะหลังของเฮานะครับและก็เร่งสร้างหัวเนาะ
ครับ
นะครับให้เจริญเติบโตนะครับให้มีประสิทธิภาพดีๆขึ้นนะครับส่วน 4T จะเป็นการนะครับดูแลในส่วนของ ทุกส่วนของต้นนะครับนับตั้งแต่ลำนับตั้งแต่ ใบนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับสั่งซื้อได้นะครับทางหมายเลขโทรศัพท์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับมีของจัดส่งให้ซุมือเนาะ
ครับมีของ
นะครับสามารถ
คู่มือนะครับ
ครับสั่งซื้อได้สำหรับพี่น้องที่อยากปลูกมันสำปะหลังที่มันหัวดก นะครับต้น ดกประมาณจังสี่นะครับสามารถสั่งซื้อได้แล้วก็ล่ำงามๆจังสี่เดี๋ยวเฮาตอนขุดเดี๋ยวสิ ขายให้พี่น้องสำหรับผู้ใดที่สนจิตสนใจพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ
สั่งจองได้
ที่อยากได้หัวดกๆเนี่ยสีได้อพี่น้องเด้อ
สั่งจองได้นะครับ
นะครับ ผู้ใดที่ปลูกไปแล้วได้หัวสองหัวครับเอาพันธุ์นี้ไปลองเบิ่งรับรองว่าดกแน่นอน 100% อ่ะนะครับผมสำหรับสุดท้ายนี้ให้คุณพ่อวัฒนาฝากโปรโมชั่นให้กับพี่น้อง
ครับ
นะครับ
<coughs> ท้ายนี่ก็ นี่ครับ1ซอง600 บาทนะครับ3ซอง 1,500 บาท หรือ1กล่องนะครับมี10ซองนะครับ 4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับ เสื้องามๆนะครับ
แถมเสือตัวหนึ่ง
แถมเสื้อ1 ตัวนะครับถ้าบ่ได้ซื้อ1กล่องแถมเสื้อ1ตัวนะครับ แล้วก็ส่งถึงบ้านนะครับรอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ
ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็อะมิโนแบ็กนะครับขวดเล็กนะครับ600 บาทนะครับหรือจะขวดใหญ่ก็ได้ครับขวดใหญ่ก็ 1,700 บาทนะครับ
ครับ
ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับ แต่ว่าพ่อวัฒนาขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก่อนอื่นบ่ว่าจะเป็นไทยก็ดีบ่ว่าจะเป็นลาวก็ดีบ่ว่าจะเป็นกัมพูชาก็ดีนะครับขอบคุณนะครับล่วงหน้านะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ครับ เอา สำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับหรือว่าโทรเข้ามาปรึกษาได้เนาะ
ครับ
นะครับ สำหรับพี่น้องที่ อยากจะสั่งสินค้าก็สามารถโทรเข้ามาหรือว่าแอดไลน์ข้างล่างนี้ได้นะครับพี่น้องครับเอาสุดท้ายนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำในกันแล้วกันสำหรับพี่น้องที่นะครับผมอยากรู้เคล็ดลับวิธีการสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังของเฮานะครับเอาสำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้เท่านี้สักก่อนนะครับ
ครับ
เอาไว้พบกันในคลิปหน้าเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ